สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมากิน รีวิวให้ดูนะคะว่าเราจะมากินอะไรกันนะคะ
เออ
นี่นะคะ
ไม่เคย
หลังจากที่เราเป็น
เนี่ย
ไข้ มานะคะ เราก็จะมา กินว่าเราเนี่ยรู้รสชาติหรือยังนะคะ วันนี้ก็จะได้กินข้าวกับหมูปิ้งนะคะ นี่นะคะร้านเดิมเลย อ๋อ เจ็บฟันนะคะเพิ่งไปทำฟันมานะคะ มานะคะ นี่นะคะปวดฟัน ปวดฟันมากนะคะเราก็มากิน จุกไก่กันนะคะ แต่พรุ่งนี้เราจะกินอาหารคลีนแน่นอน แต่วันนี้เราก็จะกิน ไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองนะคะ หูมันอื้อไปหมดเลยนี่นะคะเราก็ มากิน กับหมูนะคะ เรียกว่าหมูปิ้ง เป็นหมูที่อร่อยมากนะคะ ก็น่าจะใส่ผงชูรสแหละ <laughs> อร่อยมากค่ะ
เก่งกินแล้วก็นอนได้
นี่นะคะ ต้องทำเวลานะคะเพราะว่า ล้างมือแล้วนะคะทุกคน ไม่ต้องซีเรียสต้องอร่อยขนาดไหนทุกคนมันถึงได้เห็นถึงรสชาติฮะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะเป็นข้าวที่แบบ อร่อยเหนียวนุ่มมากๆนะคะแต่ถ้าเรากินช่วงกลางวันเนี่ยก็น่าจะไม่รอดนะคะ มีหลับแน่ๆนะคะเพราะว่าน้ำตาลเยอะมากๆแต่ว่าเรากิน ตอนนี้เนาะ รอยงรอย่อย
งงว่ะ ทำไมเงียบเงียบไปเลย
แล้วก็เราจะกินกับตูดไก่นะคะ นี่จะเป็นตูดไก่ ชิ้นสุดท้ายหรือเปล่า แล้วก็จะกินหมกหมูนะคะ เป็นหมกหมูที่แซ่บหลายเด้อ
อืมไม่กิน
แซ่บ
ชิม
เพราะว่ามันมีแต่เอ็น เราเป็นคนอีสานนะคะ แต่ว่าพูดอีสานไม่ได้นะคะ จะมีเนื้อแล้วก็มีเอ็น
อืม ไม่ขยับ ทำไมไม่ขยับ นอนว่ะ
นะคะ อือหือคนดู จำหลายเด้อ ขอโทษคนที่แบบอะไรนะ
หิว
หิวดึกไม่ใช่ คนที่นอนดึกด้วยนะคะ คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะอะไรอย่างเงี้ย ใครที่แบบไม่กินเนาะ
ฝัน อาจจะฝันว่ากินหมูย่างอยู่
ใช่
อะไรวะ สร้างบัญชีว่าจะสร้างอย่างนี้ไงเองทำไมวะ
ใครที่แบบกำลังลดความอ้วนอยู่เนาะก็ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ต้องกินเอาแรงอ่ะ <laughs> ต้องกินเอาแรงทุกคนหรือว่าเรา
อี
ต้องทำงานอ่ะเนาะ <laughs> นี่นะคะ
ปล่อยให้มันป่วยดีไหมเนี่ย
นี่นะคะก็
ป่วยนี่น้ำหนักลงบ้างไหม รู้สึกแบบรู้สึกว่าท้องโหงๆอะ
นี่นะคะ โอ้โห เขียวมันเลยนะคะ ตอนแรกแค่3 นาทีตอนนี้ TikTok แค่เอาใหญ่แล้วนะคะ เปลี่ยนให้มาเป็น ตูนตูนตูน
กินอะไรข้าวหรืออะไร หรือแค่หมูหรือแค่หมู
อ้าวนะคะ หมูข้าว มีคนอยากร่วมช่องกับเราอ่ะทุกคน
ใครวะ
ช่องนี้มัน กับ
ช่องนี้ช่องเดียวไปไหนวะเนี่ยงงว่ะ
แจ่ว
เงียบเฉยเลย สงสัย สงสัยซะแล้ว อืม ใช้ไม่ทันนะเจ๊ อร่อยไหม
อร่อยมากนะคะ
อร่อยมาก หลังจากนอนแบบไป3 วันนี่2 หรือ 3 วัน2 วัน นอนกี่วันอังคารพุธอ่ะ2 วัน นึกว่าวันนี้นึกว่าจะตัดเค้กแล้วนะ บอกไอ้ออนบอกไม่ต้องรอ หมูหมาเปล่า กินเลยกินเลย
หมูคือเด็ดมาก ก็เดี๋ยวไปทุกคนไปติดตามในช่อง YouTube เราได้นะ
อ๋อเหรอไปช่อง
เรามีช่อง YouTube
YouTube เลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อเหรอชื่ออะไรทีทีมเหรอ
ช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวต้องไปรื้อฟื้นช่อง YouTube
ชื่ออะไร
ฝากไปติดตามด้วยนะคะ ชื่ออะไรนะ จำไม่
จำ
แม่น
จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้เหรอ
อ๋อ เดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทุกคนไปตามได้
เออ YouTube ทำไม่เป็นช่อง YouTube
ฝากอีสานศรีสะเกษไปนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เย้ เหมือนคนพูด <laughs> กระแด่นะคะ ทำไมพูดไม่เป็น ไม่เป็น ภาษาไทย ภาษาไทยเหรอคะ ภาษาไทยไม่ได้เลยค่ะ ภาษาอีสานยังไม่ได้ ภาษาไทยก็คือไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังจะลืมภาษาถิ่นบ้านตัวเองค่ะ
ลืมเลยเหรอ ไม่ได้พูดเลยใช่ไหม
ก็คือพูดไม่เป็นคำแล้วค่ะ โอ้โห
ต้องโทรไปคุยกับแม่ทุกวัน
โอ้ย จะจบแล้ว บ๊ายบาย เจอกันค่ะ บ๊ายบาย